Still gold. Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม Zelist นะครับวันนี้นะผมก็จะมา สอนทำ slow motion นะครับแบบ smooth นะครับด้วยแอป NodeVideo นะครับแบบไม่เสียตังค์นะครับโอเคแบบแอปฟรีนะครับ ก็ห่างหายกันไปเหมือนเดิมนะครับผมก็กลับมาทำแล้วนะครับโอเค หลังจากท่านผู้ชมนะครับโหลดแอปมานะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกด เพิ่มโปรเจกต์ไปเลยนะครับกดตรงนี้ โอเคจากนั้นครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ มากดตรงนี้นะครับตรง บวกตรงนี้ตรงเพิ่มวิดีโอตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ผมบอกไว้ให้เลย กดตรง media นะครับอันแรกเลยนะครับจากนั้นก็วิดีโอนะครับ จากนั้นก็เลือกวิดีโอนะครับที่ท่านผู้ชมจะทำนะครับผมก็จะเอาวิดีโอเป็นนี้นะครับก็แนะนำเป็นวิดีโอที่สั้นๆนะครับไม่ยาวเกินไปนะประมาณ2วิ3วิก็พอแล้วนะครับโอเคถ้ายาวเกินไปเดี๋ยวจะ export นานนะครับโอเค จากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาตรงนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงรถก็ขออภัยนะครับรถบ้านผมเยอะมากโอเค มาตรงนี้ก็เปลี่ยน FPS นะครับเป็น60นะครับกดดันไปโอเค จากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดตรงวิดีโอตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็ มากดตรงนี้ โอเคท่านผู้ชมจะเห็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับก็อันนี้คือการเปอร์เซ็นต์แบบความเร็วหรือความช้านะครับ ก็ถ้าใครอยากได้แบบช้าๆก็ปรับเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ถ้าแบบจะเอา 500% นะครับก็ประมาณ 5.00 นะครับก็จะได้ประมาณ 500% ส่วนใครอยากได้ 1,000% นะครับก็จะได้ประมาณ 10.00 นะครับก็ประมาณนี้ โอเคผมจะเอาไม่เยอะครับผมก็จะเอาประมาณ 6% นะครับ 6.0 เอ้ย 6.00 หรือ 6.0 ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคถ้าท่านผู้ชมอยากดูก่อนครับก็เลื่อนดูนะครับ ตรงนี้ ไอ้สีเขียวเต็มก็จะ smooth นะ แต่นี้เรายังไม่ปรับ smooth ครับวิธีนี้นะครับ smooth ปรับตรงนี้นะครับนี่ผมจะบอก โอเคมาตรงนี้นะครับเนี่ยกดตรงวิดีโอครับ layer วิดีโอจากนั้นก็มาตรงที่3ขีดตรงนี้นะครับนี่นะครับ3ขีดจากนั้นก็มาตรงนี้นะครับ ที่ผมพาวงนะครับอันนี้ แล้วก็Optical Flow นะครับ 7.0 นะครับอันนี้นะครับ จากนั้นก็กดติ๊กถูกไปนะครับ โอเค หลังจากท่านผู้ชมได้ตรงนี้นะครับก็เช็คความเรียบร้อยก่อน Export นะครับ เราจะรอนานนะครับโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อน มันก็จะ slow ประมาณนี้ครับส่วนใครที่อยากได้เร็วนะครับก็ปรับให้มันต่ำๆเช่น 1.0 นะครับก็จะได้ประมาณ100ไม่ก็ลากลงนะครับ 0.5 ก็จะได้ประมาณ 50% นะโอเคอันนี้คือความเร็วนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับวิธี Export นะครับ ก็มากดตรงนี้ จากนั้นก็เช็คความเรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้สำคัญมากครับ อยากให้วิดีโอลื่นต้องปรับ 60 fps นะครับ ส่วนถ้าวิดีโอไม่ลื่นนะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่ามันเป็นที่แอปหรือเป็นที่วิดีโอต้นทางนะ ถ้าวิดีโอต้นทาง ไม่ลื่นนะครับ มันก็จะไม่ลื่นตามนะครับ โอเค จากนั้นก็กด Export ไป การ Export นี้ไม่นานนะครับใช่แล้วแต่เครื่องท่านผู้ชมนะครับเครื่องแรงก็จะ Export เร็ว เครื่องปานกลางหรือไม่ค่อยแรงก็ น่าจะนานหน่อยนะครับ ก็ อย่านำวิดีโอที่ยาวๆมาทำนะครับโอเค แนะนำนะครับ แนะนำกดเรื่อง Export เลยนะครับ ก็ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ก็จะ Export เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอไปตอนที่ผม Export เสร็จนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ Export เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ กดโอเคไป เอาละครับการสอนผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับจากผมนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ